เอาภาพรวมก่อนครับพี่วิรุตม์มันสะท้อนให้เห็นอะไร
ครับ
เข้ามามีโครงการแบบนี้เกิดขึ้นในประเทศไทย
มันก็สะท้อนถึงว่า มันมีการหากินนะฮะโดยใช้ อำนาจของตำรวจเนี่ยนะในหลายรูปแบบ
อืม
นะฮะแล้วก็ล้ำไปจนถึง การพยายามเอาชาวจีนเข้ามาเป็นตำรวจ ในรูปของอาสาสมัคร
ครับ
นะฮะไอ้เรื่องของเงิน 38,000 นี่ก็ส่วนหนึ่งนะฮะซึ่งรุ่นหนึ่งเนี่ย
อืม
ถ้าตีสัก30คนมันก็ไม่ใช่น้อยนะ
อ่าฮะ
3 วัน 38,000 ก็เป็นหลักสูตรรวมที่แพงไหม
ครับ
หลักสูตรแพงอยู่นะ
แพงเลยฮะ
มันเพื่ออะไรใช่ไหมฮะ แต่เรื่องนี้ขนาดนี้เรื่อง 38,000 ไม่มีใครพูด
ไม่มีใครรับ
ไม่มีใครรับมหาวิทยาลัยก็ไม่ได้รับ
ถ้าฟังดีๆก็จะบอกว่าไม่ได้เก็บ
ไม่ได้เก็บอบรมฟรี
มีการชี้แจงว่าไม่ได้เก็บ
อบรมให้เขาฟรี
ครับ
นะฮะแล้วใครเป็นผู้ดูแลค่าใช้จ่ายในการอบรมมันก็ต้องมีเป็นแสน
อืม อืม
ถูกไหมฮะ3 วันยิงปืนออกนอกสถานที่อาหารการกิน
อืม
สถานที่อบเช่าเช่าอะไรก็แล้วแต่
ครับ
มันต้องมีแหละ
อืม
แล้วใครเป็นคนลงทุนล่ะเพื่อ
ครับ
อะไรใช่ไหมมันไม่จริงหรอก 38,000 นั้นมันมีแน่นอน
อืม
นะฮะมีแน่นอนเพียงแต่ว่าการสอบสวนเนี่ย เวลานี้ของตำรวจยังไม่เห็นมีความคืบหน้าอะไรเลยนะ
ยังครับ
ถูกไหมฮะ
ยังครับ
แต่มหาวิทยาลัยมีความคืบหน้าไปแล้ว
อืม
อธิการบอกตรวจสอบแล้วนะฮะไม่ได้เป็นเรื่องของมหาวิทยาลัยเลยเป็นเรื่องของ
อืม
อาจารย์นะฮะที่เป็น ไม่อยากจะบอกอุปโลกนะเป็นผู้ช่วยอธิการบดีนานาชาติซึ่งไม่มีตำแหน่งนี้ในมหาวิทยาลัย
ครับ
แล้วก็ออกหนังสือเป็นนามมหาวิทยาลัย
อือฮึ
ซึ่งเป็นหนังสือที่ไม่ถูกระเบียบของมหาวิทยาลัย
ครับ
นะเขาก็จะดำเนินคดีในส่วนเขาในเรื่องการลงโทษทางวินัยอะไรก็แล้วแต่แต่ที่สำคัญเรื่องนี้มันเป็นความผิดอาญานะฮะแล้วไม่ใช่ความผิดเรื่องของการใช้เครื่องหมายเท่านั้น
ครับ
นะผมว่ามันเป็นเรื่องของการฉ้อโกงประชาชน
อืม
นะฮะคือหลอกลวง ให้เขามาสมัครเพื่อจะเป็นตำรวจเพราะว่าการโฆษณาถ้าสังเกตให้ดีมีคนจีนที่ พูดจาเป็นภาษาจีนโฆษณาเขาบอกว่าอบรมแล้วเดี๋ยวได้บัตร
อืม
แสดงความเป็นตำรวจ
อืม
นะฮะภาษาจีนจะเป็นไงไม่ทราบ จะสื่อสารเข้าใจกันยังไงไม่ทราบแต่ว่าเวลาพูดไปแล้วแปลเป็นเช่นนั้น
ครับ
ก็ทำให้คนจีน หลงเชื่อมาอบรม
อืม
มาเพราะว่า เขาคงไม่ได้คิดว่าเป็นตำรวจที่จะแต่งเครื่องแบบเต็มทรงอย่างสมบูรณ์แหละแต่แสดงความเป็นตำรวจเป็นพรรคพวกตำรวจ
อย่างน้อยมีบัตรข้าราชการตำรวจ
แสดงความเป็นพวก
มีเห็นว่ามีเสื้อกั๊กมีอุปกรณ์มีหมวก
แจกอะ
แล้วก็มีโลโก้สัญลักษณ์ตามที่เราเห็นในข่าว
โลโก้ <coughs> ใช่
อืม
ใช่ ก็เขาแต่ประเด็นอยู่ว่าไม่มีข้อเท็จจริงเรื่องรับเงิน
ครับ
ใครรับมหาวิทยาลัยไม่ได้รับ
อืม
รู้สึกคนจีนนั่นก็ไม่ได้รับตำรวจก็บอกไม่รับ
ครับ
แต่ตำรวจรับเป็นค่าวิทยากรเท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่เป็นไปไม่ได้เพราะว่า
อือฮึ
หลักฐานเนี่ยบัตรเบิดเนี่ยออกโดยตำรวจ
อืม
นะฮะคุณไหนคิดว่าระหว่าง คนจีนมหาวิทยาลัยเนี่ยผมว่าก็แค่สถานที่
ครับ
ตัวมหาวิทยาลัยเองอาจจะไม่รู้อาจจะรู้กับอาจารย์ นะฮะที่ connection กับเรื่องเดียวตรงเขาทำโดยพลการเนี่ย
อือฮึ
ผมเชื่อว่าเขาทำโดยพลการเพราะว่าเอกสารที่เขาออกเขาไม่ได้ออกในระบบของมหาวิทยาลัย
ครับ
ภาษาอะไรยังใช้ไม่ได้เลยผิดผิดถูกถูกนะฮะ
อืม อืม
ก็ไม่มีใครรับเรื่องนี้
ครับ
แล้วก็ไม่ได้มีการสอบจริงจัง นะฮะเหมือนจะจริงจังแต่ไม่จริงไม่จริงหรอก
อืมผมอยากทราบอย่างนี้ครับว่าไอ้โครงการแบบนี้อบรมไปแล้ว เขาเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้
คือเรื่องนี้มันมีมานานแล้วนะฮะสำหรับคนไทยเขาเรียกสมาชิกแจ้งข่าวอาชญากรรม
ครับ อืม
นะฮะเหมือนก็ให้ชาวบ้านนะมาอบรมโดยใช้งบประมาณของราชการนะ
ครับ
ปกติจะมีงบประมาณมาให้อบรมเพื่อจะให้ชาวบ้านเนี่ยนะฮะมาอบรมเข้าคอร์สที่มีความรู้เรื่องการทักษะสังเกตระดับหนึ่ง
อืม อืม
นะแทนที่จะเป็นชาวบ้านทั่วๆไปนะฮะก็ให้มีแล้วมาขึ้นทะเบียนไว้แล้วก็แจ้งข่าวมาเราก็จะรู้ว่าคนนี้แจ้งเป็นสมาชิกมันก็จะมีความเชื่อมั่นขึ้น
อืม
นะก็เมื่อก่อนก็ทำกันเยอะทำกันเกลอ
อืม ครับ
ทำไปทำมามันก็ไม่ค่อยมีใครสนใจโลกปัจจุบันนี้มันไม่ต้องมาอบรมคนเขาก็แจ้งทั้งโทรศัพท์ อะไรกันได้ความสนใจเรื่องนี้ก็น้อยแต่ที่เขาสนใจอยู่พวกตำรวจอาสา
อืม
เรียกตำรวจบ้าน
ครับ
นะฮะก็แต่งเครื่องแบบมาตัวเติร์ดนู่นนี่ช่วยตำรวจ
อือฮึ
นะอันนี้ก็จะทำให้ ไง ทำสร้างคุณค่าตัวเขา
อืม
นะฮะพวกคนในพื้นที่ก็เกรงใจเหมือนกับเป็นลูกน้องของตำรวจ
ครับ อืม
ตำรวจเองก็อาจจะ ไม่รังแก
และอย่างพวกเนี้ยเดิมที่เรามีมาเนี่ยพวกอาสาหรือว่าตำรวจ ตำรวจอาสาตำรวจที่มาดูแลเนี่ยนะฮะเขาต้องจ่ายเงินเข้าไปอบรมไหม
ไม่จ่ายครับจ่ายใครจะมาล่ะ
ก็เป็นโครงการของรัฐถูกไหมฮะ
ต้องเสียเวลา 3-4 วัน 7 วัน
อืม
ก็สูญเสียอยู่แล้ว
อืม
รายได้จากการทำงานนะฮะ
ครับ
ก็เหมือนเป็นพลเมืองดีแหละ
อืม
นะฮะแต่ส่วนใหญ่ที่เข้ามาก็ คนทั่วๆไปคนดีๆก็ไม่มาหรอกครับ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนนะฮะที่หวังจะมาเกาะเกี่ยวกับตำรวจได้หลักฐานอะไรไป
อืม แล้วอย่างชาวจีนเขาทำไปเขาต้องการไปเพื่ออะไรฮะ
คนจีนเนี่ย
ธุรกิจสีเทา
คืออย่างนี้ส่วนหนึ่งเนี่ยนะฮะคนที่อบรมเนี่ยนะฮะส่วนหนึ่งก็จะเป็นนักศึกษาจีน
ครับ
ก็คงจะเป็นเข้าฉากให้ดูดีว่าเป็นเรื่องของคลาส
อืมเป็นหลักสูตรการเรียน
ใช่ไหมฮะ จะเห็นไหมถ้าแยกก็มีนักศึกษาอยู่10 กว่าคน
ครับ
นะผมว่านักศึกษามีเยอะนะ 40-50 แต่มีสมัครใจเข้า มาฟังเนี่ยประมาณ10 กว่าคนจะเสียเงินหรือเปล่าไม่ทราบ
อืม อืม
ที่เหลือก็จะเป็นคนจีนคนจีนพวกนี้มาจากไหนปัญหาอยู่
คือคนจีนก็คือคนจีนเรียกง่ายๆประชาชนทั่วไปอ่ะ แต่คือเป็นคนจีนที่เข้ามาอบรม
ไม่น่าจะเป็นคนจีน สัญชาติไทย
อืม
เชื้อชาติไทยนะฮะสัญชาติไทยน่าจะเป็นคนจีนต่างด้าว
ครับ อืม
ถูกไหมฮะ
อืม
นะฮะดูลักษณะนะเพราะว่าสื่อสารกันเป็นภาษาเพราะเราอยู่เมืองไทยเนี่ยคนจีนเมืองไทยเราก็พูดภาษาไทยอยู่แล้ว
ครับ
ไม่ได้ใช้ภาษาจีนแต่นี่มันจีนเลยแล้วก็มีการโฆษณาเข้าอินเทอร์เน็ตการโฆษณานี้ไม่ได้โฆษณาในเมืองไทยนะ
อืม อืม ครับ
มันโฆษณาไปถึงเมืองจีนเลย
เอาชาวจีนล้วนๆเลยอ่ะให้เข้ามาอบรม
แล้วก็พูดอย่างเงี้ย คนจีนก็คงจะตื่นเต้นนะโอ๊ยเสีย 38,000 ไปอบรม3
อืม
วันเดี๋ยวได้บัตรแสดงตัวเป็นตำรวจเหมือนถ้าหากว่า โฆษณาอเมริกาโฆษณาว่าคุณอบรม3 วันเนี่ยจ่ายสัก 30,000 เดี๋ยวคุณได้บัตรแสดงตัวเป็นตำรวจอเมริกาน่าตื่นเต้นไหม
อืมอืมอืม
ใช่ไหม ก็ไม่ถูกตำรวจรังแก
ครับ
มีพวกเป็นตำรวจ
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็พวกคนเกเรด้วยกันก็อาจจะเกรงใจเรา
อืมอืม
ก็อาจจะแค่นั้นแล้วที่สำคัญถ้าเป็นพวกจีนเทา ก็จะได้ชี้เป้าพวกจีนดำด้วยกันจีนเทาด้วยกันที่
อื
ใช่ไหมฮะให้ตำรวจเขา
มอืมอืมอืม